สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับเอ่อคุณเกมนะครับก็ถ้าเข้ามาเมนนะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะช่องโง่ๆไปติดตามกันด้วยนะครับ
เกินอีก ไอยช่องผมนะช่องผมติดตามด้วย อย่าลืมกด dislike ช่อง Obsidian นะครับ
คลิปนี้ขอสักยี่สิบไลค์นะครับท่านผู้ชม ใช่ครับแล้วก็น้องบอสบอสปะใช่บอสใช่ไหมเออเมื่อกี้ได้ยินเสียง ว่าไงครับ
เฮ้ยทำไมคุณเต๊กจำชื่อจำชื่อเขาไม่ได้อะ
มันเปลี่ยนชื่ออ่ะ ถูกแล้วบอสมันไม่สำคัญเว้ย บ๊ายบายครับผมคุณบอสขอให้โชคดีนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นคุณ dislike นะครับ ดิสเข้าไปครับ คุณเตอยู่สีอะไรครับ
อ่า ผมอยู่สีสี อ่าสีส้ม สีที่สองอ่ะรองจากทีมแดงอ่ะ มาฆ่าได้นะ เออลืมบอกวันนี้ก็มาอยู่กับเดอะไฮนะครับถ้ามาแหลกกูก็ไม่เล่นต่อนะท่านผู้ชม เฮ้ยคุณเกมโคตรขี้โกงอ่ะสีฟ้าไล่ฆ่าคนอื่นอ่ะไม่ดาบติดไฟด้วยนะ
โอ้ยคุณเต
มาดิ
เอ้ยคุณเตโกง
มา
อ่ะ
โอ้ตายแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ย ผมไม่มีชุดเลย
โอ้ตายแล้วเหรอ ต้นลอง คุณคุณแพ้ผมอ่ะคุณมันอ่อนอ่อนไงคุณอ่อนเกิน อ่ะแล้วกูจะฮิวไงเนี่ยเดี๋ยวไม่มีอะไรเลยอะเกมผมไม่มีอะไรเลยอ่ะผมจะฮิวไงเนี่ย ฮัลโหลคุณเกม
ไม่มี redstone น่ะ
ไหนวะ เออว่ะไอ้เหี้ย มาดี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 
โอ้ม ร่วงหมด
โป้ง
ไอ้เหี้ยรอดเฉย
ตายปะ เฮ้ยมันไม่ตายกันมันเกิดใหม่เหมือนผมเลย ผมว่าจะแบบไฮไลท์เนี่ยโอ้ คุณเกมผมไม่มีนี่เลยอ่ะเขาเรียกอะไร วิ
ไม่ต้องมาบอกผมครับผมตายแล้วครับ
เกือบ โอเคโอเค คุณโดนผมฆ่าไงคุณกระจอก
โอ้ของโคตรเปรียบอ่ะโคตรเสียเปรียบอ่ะ
ไม่ผมใช่ไหมที่เสียเปรียบ
ผมดิ
ผมต่างหากเราผมไม่มีชุดเกราะเพชรเลยนะเว้ยเมื่อกี้คุณแม่งขี้โกงผมอ่ะ
ใครกันแน่
คุณนั่นแหละโกงเมื่อกี้ใครไอวะ คุณนั่นแหละโกงผมไม่ใช่ไหมคนอย่างนี้ก็อย่าไปเล่นด้วยนะครับ เขาขี้โกงผม
คนอย่างเต้อย่าลืมกด dislike กันเยอะๆนะครับ
ช่องใคร
Obsidian
คุณก็จะตายเหมือนเดิมใช่ปะล่ะ อันนี้ไม่ใช่คุณเกมใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องเล่นให้เกมตึงได้ป่ะขอร้อง
คุณเตทำงานคุณไม่มีทางสู้
ไม่อยากอัดเยอะอะคุณไม่เข้าใจหรอก ผมขี้เกียจตัด
คุณเตครับคุณทำคลิปแล้วคุณยังขี้เกียจอยู่เหรอ
ฮะ มีกำลังใจนะถ้าถ้าถ้าปั่นอะ เฮ้ยเฮ้ย ผมผมว่าจะทำเหมือนช่องของฝรั่ง My Magnet อะ แบบรวมรวมรวมพลคนกด dislike อ่ะผมจะลองดู แต่แต่ยังไม่ใช่ เอามา อะไร
คุณเต้อยู่สีอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละผมอยู่สีอะไรไม่รู้อ่ะมันไม่มีเอ้ยเอ้ยใครปาอะไรมาทางหน้าฐานผมวะคุณเหรอคุณเกม ไม่ใช่อะผมว่าไม่ใช่คุณเกม คุณเกมอยู่สีแดงใช่ไหม
ไม่ใช่
ผมว่าใช่นะผมว่าใช่นะ
โอ้ผมแรง
เฮ้ยเฮ้ยรอดเฉยเฮ้ยคุณเกมแม่งรอดเฉย รอดได้ไงวะหน้าแล้วหันกลับมาปาธโนบอลใส่กูนี่กูยิ่งเลยนะโอ้ ท่านผู้ชม คุณเกมผมตายเลยอ่ะคุณแม่งโคตรขี้โกงอ่ะ ปาดีโอ้โหปายังไม่โดนเลยอ่ะโอ้ เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุณคุณคุณมีตัวซ้อนอ่ะ มีตัวซ้อนอ่ะคุณมีตัวซ้อนอ่ะ อยากตายอ่ะคุณ
กูจะไป
คุณเกมผมอยากตาย ส่งค้อนหน่อย ครับ เดี๋ยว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 
มันออกจากโรงแล้วใช่เหรอไม่
ผมไม่มี อยากไปโรงหนังใช่ไหมฮะ ผมไม่รู้จักผมไม่รู้ เหี้ยกูเกือบหล่นเลย กูหยุดหยุดเดินพอดีด้วยนะเมื่อกี้ <laughs> นี่กูผิดใช่ไหมนี่กูเป็นเจ้าของดิส ใครวะเนี่ยแม่งเอ้ยมันตีผมมาคุณเกมคุณแม่งไม่ช่วยผมเลยอะคุณคุณทำเกินไปคนนี้คบไม่ได้
เอาคุณตายแล้วเหรอ
ยังไม่ตายอ่ะมึงไม่น่าทำให้กูเสียชีวิตรอบนั้นเลยอะเกม กูเสียได้ปะ
คุณมันโง่ไงคุณโดนไก่ฆ่า
อุ้ยอุ้ย เดี๋ยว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  มันเอามันเอาจริงว่ะคุณมันเอาจริงกับผม อ๋อตาย เหมือนคุณเลยอ่ะคุณ คุณเกม
หืม
เขาเขาเหมือนคุณเลยอ่ะ
เหรอ
เขาตายง่ายเหมือนคุณเลย ไอ้เขียนเล็งใครวะ เดี๋ยวเล็งใครคุณผมเห็นนะผมเห็นนะคุณเล็งใครอ่ะผมเห็นนะ เฮ้ยแผ่นหลุดแผ่นรองเมาส์ผมหลุดแผ่นรองเมาส์คุณเกมผมหลุดแผ่นรองเมาส์ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
จะมาหูค้าง หันหน้าจอไม่ได้
โอ้คุณตายแล้วโอ้โหจบละ
ไม่มี Ender Pearl หนีเลยเหี้ย
ผมก็ไม่มีนะ ผมว่าผมก็ไม่มี Ender Pearl นะ
คุณเตแม่งใจเกเร
ไม่แพ้เว้ยเพราะว่าผมมันตึงเกิน
กรอบเพชรทั้งตัวแพ้โอ้
ไม่เว้ยผมก็แบบเล่นเฉยๆกู เห็นเห็นแบบเขาไม่มีชุดเกราะไงผมก็แบบอ่อนให้เขาหน่อยอะไรเงี้ยทำทรงอ่อนเย็นมากจริงๆผมจะฆ่าเขาผมก็ฆ่าได้แล้วเลยเหมือนแบบลูกไก่ในกำมืออะไรเงี้ยบีบก็ตายใครก็รอดอะไรเงี้ยคุณ เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรอะอะไร
เดี๋ยว เฮ้ยเกิน ชนะท่านผู้ชมโอเคครับก็ฝากไปกดติดตามเออช่องเออเกมด้วยนะครับช่องคุณชื่ออะไรนะ นั่นแหละ
ไม่
มาเม้นเดี๋ยวกูปักหมุดนั่นแหละครับโอเคครับบ๊ายบายท่านผู้ชม